สวัสดีครับผม IPTJ นะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะ ก็มากับทรงผม หัวโล้นโล้นเลยอะ เรียนรอดอนะครับ คืองี้ สั่งคอมจาก ADVICE ไปซื้อคอมใหม่มานะครับ ก็คอมเก่าก็ ขายทิ้งแล้วนะครับผม ก็จะกลับมาลงคลิปนะครับ stream นะครับ stream แบบ เกมเลโก้เงี้ย ก็ แค่นี้แหละครับ ก็รอคอมมาส่งเลย ไป โอเคครับ แล้วผมก็ได้ซื้อจอมาแล้วนะ จอเนี่ย นี่เลย ดาฮัว 24 นิ้ว IPS ขออนุญาตแกะก่อนเด้อ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับผม
One week later.
โอเคครับผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับผม ใช้เวลาประกอบโคตรนานนี่ยังประกอบไม่เป็น ก็ยังเหลือเสียบสายเสียบอะไรก็ ตัวเครื่องยังไม่มานะครับ ก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องรออีกแป๊บหนึ่ง ใกล้มาละ จอก็ดาฮัว24 นิ้วนะ สเปคก็ประมาณนี้แหละ อยู่ไหนวะ เนี่ย Full HD 165 Hz Response Time 1 อะไร สลิมอะไรอะขอบอะ ก็นั่นแหละครับ เป็นจอ IPS นะครับผม ดูดีเปล่า ก็แค่นี้นะครับ รอเครื่องมาเลย ไป โอเคครับผมก็ได้คอมมาแล้วนะครับผม นี่เลย ฮิฮูนี่ ก็ขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับ
2,000 years later.
โอเคครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผม นี่ คอมนี่เลย จออะไรก็เสร็จแล้วนะครับ เอาพัดลมเป่านะครับ เดี๋ยวมันร้อน ก็สเปคก็ i5 Gen 12 RAM 16 นะครับ บอร์ด H6 ไอ H6 ที่อะไร H610M นะครับ RX 6750 XT นี่เลยว่าจะลอง test เกมซะหน่อยวะ ก็นี่กล่องอะไรร้านเขาก็ให้มา ก็ ขอบคุณ ผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูผมนะครับ ขอบคุณอย่างมากเลย ก็แค่นี้แหละครับ คอมเครื่องใหม่ ของผม คิดถึงคนดูทุกคนนะ เดี๋ยวกลับมาเต็มละ โอเคครับคนดูเจอกันนะ บ๊ายบาย จุกรู
Yeah. Oh. Yeah. Oh. Na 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 na. Na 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 na.